ใต้ผืนน้ำสีครามแห่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ณ เกาะครีตอันลึกลับ มีอารยธรรมหนึ่งเคยรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด ก่อนจะจมหายไปในห้วงเวลา ดุจต้องคำสาปนิรันดร์ ใครกันที่สาปอารยธรรมมิโนอันอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 4,000 ปีก่อน ครีตคือศูนย์กลางแห่งโลกยุคสำริด ที่นี่กำเนิดชนชาติมิโนอัน ผู้สร้างสรรค์สถาปัตยกรรม อันโอ่อ่า วังคนนอสซอสอันซับซ้อนด้วยห้องหับนับพัน คือหัวใจของอาณาจักร พวกเขามีอักษรลึกลับที่เรียกว่าลิเนียเอ มีกองเรือที่เกรียงไกร ปกครองทะเลอีเจียนด้วยอำนาจและศิลปะ เป็นยุคทองแห่งความรุ่งเรืองที่น่าพิศวง แต่แล้วชะตากรรมก็พลิกผันอย่างไม่คาดฝัน ราว 1,600 ปีก่อนคริสตกาล การระเบิดของภูเขาไฟบนเกาะทารา หรือซานโตรินีในปัจจุบันได้สั่นสะเทือนโลก คลื่นยักษ์สึนามิถาโถมเข้าใส่ชายฝั่งครีต เผาถ่านมหาศาลบดบังแสงอาทิตย์ ทำลายพืชผลและเมืองต่างๆ นี่คือหลักฐานทางธรณีวิทยาที่ไม่อาจปฏิเสธได้ มันไม่ใช่แค่ภัยพิบัติ แต่คือจุดเปลี่ยนของทุกสิ่ง นักโบราณคดีบางคนกล่าว แม้มิโนอันจะพยายามฟื้นตัว แต่ความเสียหายนั้นมหาศาล และจุดจบสุดท้ายก็มาถึงด้วยการรุกรานจากชาวไมซีนีจากแผ่นดินใหญ่กรีซ อารยธรรมที่เคยยิ่งใหญ่ก็ค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เหลือไว้เพียงซากปรักหักพัง และคำถามที่ยังคงก้องกังวานในสายลม ใครกันแน่ที่สาปมิโนอัน ธรรมชาติอันโหดร้าย หรือมนุษย์ที่เข้ามาช่วงชิง หรือแท้จริงแล้ว อารยธรรมทุกสิ่งล้วนมีวันสิ้นสุดของมันเอง